สี่คนเหมือนเดิมตำแหน่งของมึงไม้ฆ่าอย่างเดียวไม่ต้องชุบ
ไปเลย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 
เออมันไปเลยต้องชนเลยบอลเลอร์ไปไกลเอาเลย
ตอนนั้นพี่ต้องให้เพื่อนมาให้อีกนะ
โอเคเออดิเพื่อนกำลังเอาศพวิญญาณไปเพื่อนเรา
ยังไม่ตัวเลย
บอกแล้วโทนี่มันทำคนเดียวใช่ไหมคอต่อคอต่อ
ยังไม่ยังไม่ตัวเลยยังไม่ตัวเลย
ตัดเขายิงตัดอะไรค่อยเป็นจังหวะสองแต่ยิงคนชุบก่อน
อืมมันมีห้าสิบคนนะตีทั้งหมด
โอเคตัวชุบกลับไปเอ่อไอพวกเซตฆ่าเอาแบบฆ่าอย่างเดียวไม่ต้องชุบ ฆ่าอย่างเดียวไม่ต้องชุบเอามาขอสี่คน
ไปนู่นไปไปนู่นไป
ฆ่าอย่างเดียวไม่ต้องชุบหน้าที่คือฆ่าแล้วเอาศพเขากลับมาฆ่าอย่างเดียว
กูสินะ
พอไม่พอไม่ยืนมึงก็ไม่ยุบอยู่ดี
มีใครบ้างมีซูเกียร์
โก้โก้
กิวโก้เออสี่คนเหมือนเดิมตำแหน่งของมึงไม้ฆ่าอย่างเดียวไม่ต้องชุบหน้าที่มึงคือฆ่าไม่ให้ตายหายได้เยอะยิ่งเยอะเท่าไหร่เรายิ่งได้เปรียบหน้าที่มึงมีแค่นี้ไปถอยออกไปพี่ว่าวันนี้โอ้โหพวกมึง
ไม่
สามคนไหวว่าไม่ไหวไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอไม่ห้าสิบคนพี่ว่ามึงมึงไม่พอ
แตกกันแตกแตกเลยอ่ะ
ต้องห้าพี่
ห้าก็ไม่ได้ถ้าห้าในในไฟเราก็จะบาง
ไอ้เนิร์ด
ไอ้เนิร์ด
เนิร์ดพี่บ่าวหน่อยสี่คนแล้วกันเอ่อเซตเซตของพวกเองคือเดี๋ยวพอเพื่อนฆ่าได้เพื่อจะเอาศพมาทิ้งหลัง fight เดี๋ยวเดี๋ยวพวกกายแซมมาร์คหรือเนิร์ดอะคอยตะโกนคุยกันเองคุยกันเองนะกลับมาคุกลับมาคุมหลัง fight ถึงเวลาคอยตะโกนเรียกพี่หรืออะไรได้เพราะพี่จะคอยประคองอยู่แถว fight ตรงพวกมึงเพื่อคอยกันเขาที่จะวิ่งฝ่าเข้ามาชุบพี่จะยิงยิงคอยยิงตัดให้เพื่อไม่ให้เขาอะเข้าฝ่าเข้ามาเอาเพื่อนง่ายๆทีนี้พวกมึงจะเล่นง่ายหน่อยเพราะว่ามันไม่มีการล้มพี่ว่าอันเนี้ยพวกมึงน่าจะเล่นง่ายแต่ถ้าเขากูมาชุดเดียวอะตามสถานการณ์นะถ้ามึงต้องคิดว่าเฮ้ยมันต้องสลับฝั่งสลับฝั่งได้เลยแต่ถ้ามึงคิดว่าเฮ้ยไม่ต้องสลับพี่เพราะว่าเราประคองศพเลี้ยวไหวก็เล่นไปโอเคปะขอให้พวกเองแค่นี้
ได้ได้
โอเคครับตอนนี้ไปคุยกันเองต่อ
แล้ว อี เอ็ม พี อ่ะพี่
อี เอ็ม พี พี่แนะนำว่าไม่ควรวางว่ะกายพี่ว่าเราวางเราเละแน่จริงเพราะว่าเขาห้าสิบเว้ยถ้าเราวางพี่ว่าเราเราเราตายอ่ะหรือหรือเป็นอย่างนี้ไหมกายลองไหมลองไฟแรกไหมล่ะลองแบบวางแบบวางแค่วางตรงศพอะวางแค่ตรงศพอันเดียวพอเออลูกเดียวอะเพราะว่าพี่ว่าไม่งั้นจะ
พี่เล่นดันอ่ะ
พี่ว่าเล่นเล่นเป็นหน้ากระดานไหมบิลลี่เขาห้าสิบเลยนะเว้ยมึงว่าเราจะสู้ได้วะเราสี่สิบเจอห้าสิบคนแล้วแบบว่าดันเข้าไปอ่ะมันมันเสียเปรียบมากนะเว้ย
ต้องเล่นค่อยๆ
ต้องเล่นโซนพี่ต้องคุมโซนหน้า
ไม่ถ้าไฟ
ไว้ใจปืนเลย ไม่ถ้าไฟไฟไฟได้เปรียบเดี๋ยวดันไปเองเดี๋ยวมีคนสั่งดันอยู่แล้วแหละ
งั้นเป็นเอาเป็นอย่างนี้ไหมเอาเป็นอย่างนี้ไหมเอาเป็นอย่างนี้ไหมอันดูสถานการณ์ก่อนถ้าเห็นว่าเขาล้มเยอะจัดจริงๆอ่ะสั่งดันดันสุดเลยฆ่าไม่ให้หมดเลยดันแบบว่าดันแบบไล่ไปชุดเดียวดันดันดันไปเลยโอเคป่ะแบบนี้
ตอนนี้
เล่นโม่ไฟเลย
แรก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 ยังไงก็ต้องกระจุกก่อนเพื่อนเราคนเสียเปรียบอ่ะก็ต้องกระจุกก่อนแล้วค่อยดันไปตอนตอนตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าเราไว้ใจปืนไป
แล้วแล้วเขาตกตรงไหนอ่ะก็เอาเอา อี เอ็ม พี คนแรกเข้าไปวาง อี เอ็ม พี มันมีอยู่ที่ใครบ้างนะกายกับใครนะกายแล้วก็ไม่เอาที่ก๊อตอะเอาอีกคนหนึ่งอยู่ที่ใครนะแซมแซมเขาตกตรงไหนแซมเอา อี เอ็ม พี วางนั้นเลย
ได้ไม่ได้
มันตกไหนแซมฝ่าเข้าไปปุ๊บเอา อี เอ็ม พี วางแล้วฆ่าแม่งก่อนเลยตัดแม่งก่อนเลยเอาให้ได้เปรียบส่วนที่เหลือไอ้พวกที่เหลือของของเราทั้งหมดอ่ะทีเนี้ยพวกมึงหน้าที่ของพวกเราเลยคือมึงต้องคอยแบบว่าเล่นกันเป็นหน้ากระดานนะเว้ยอย่าดันแบบว่าแบบมัวแต่ห่วงเล่นแล้วอยากเล่นจัดแบบดันวิ่งฝ่ามั่วเข้าไปอ่ะเพราะว่าเขามีห้าสิบคนนะเว้ย มึงต้องพยายามเล่นกันเป็นหน้ากระดานไว้เพราะยิ่งยิ่งมึงอยู่กันเยอะเท่าไหร่อ่ะเวลาเขาฝากเข้ามาเขาโดน damage เวลาพวกมึง burst ใส่อ่ะมันแป๊บเดียวตายเว้ยส่วนเรื่องอาวุธพี่ไม่ fix นะพวกมึงเล่นกันเองพวกมึงเลือกอาวุธเองเลยแล้วก็ไม่ได้แปลว่ามีเซตชุบแล้วพวกมึงจะไม่ชุบเลยนะเว้ยมีจังหวะชุบต้องชุบนะเว้ยเพราะว่าถ้ามึงยิ่งรีเพื่อนช้า แล้วเซตชุบมันรีไม่ได้อ่ะพวกมึงไม่ชุบกันเลยอ่ะสู้ไม่ได้นะเว้ยพยายามรีกลับขึ้นมานะรีกลับขึ้นมา
ห้าทุ่มแล้วพี่เฉิน
รถลุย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 
อาทิตย์มานี่วนให้เดี๋ยวกูวนให้
อ่าฟังนะฟังนะ
มาจากในเมืองเริ่มเริ่มหามาจากในเมืองแล้วแล้วแล้วพอเราเจอมาตรงไหนเอาทั้งหมดกูใส่หมดเลยนั่งนั่งไปคู่กันนะในวอนั่งกับเพื่อนคู่กันนะ
พี่จะฟาร์มไหมพี่เฉินหรือว่าจะหาถ้าเจอก็เล่น
พี่ว่าไม่ไม่ได้ถ้าฟาร์มแพ้เราฟาร์มยังก็แพ้
ต้องเอามันก่อนต้องหดก่อนแล้วค่อยฟาร์ม
ยังไงมันก็เร็วกว่าเกียร์ไม่ไม่ได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เอาเนี่ยในวอลไปเลยไปเลยไปเลยกระจายหาเลยแล้วเอาเอาในเมืองเท่านั้นนะเอาในเมืองเท่านั้นนะ
หาให้ พี่เอาน้องอะรวมกลุ่มพี่เฉินมันจะได้รวมง่ายพี่เอาน้องใหม่
ไม่ไม่ข้อข้อดีอย่างหนึ่งคือตรงนี้ไว้เกียร์เรามีวอลเว้ย
ไม่บอกทุกคนเลย
ให้มาตรงไหนมันจะมาหมดไงเข้าใจปะ
พี่สั่งบอออกพี่สั่งบอออกไปก็คือจ่ายหมดแล้วเพราะมันครบคู่
มันมันจะไปหมดอยู่แล้ว
เอาจีใส่ช่องด้วย
ข้างๆเอา จี พี เอส ไอช่องด้วย G G G แดงอ่ะเฮ้ยและที่สำคัญมึงบอกเพื่อนในวอลทุกคนบัฟสุด
มันจกบอร์ดอยู่นะมันไล่จกบอร์ดอยู่นะ
บัฟสุดแค่อย่านอกกฎพอ
พี่เฉินตึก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 ตรงข้ามแลนฟ้าไอ้ตึกนั้นอะไอ้ตึกตรงข้ามแลนฟ้ามาเร็วรีบมาผมผมเห็นมัน
รีบมารีบมา
แต่ผมยังไม่เข้าไป
เอามันก่อนเอามันก่อนเอามันก่อน
กูไกลมาก
มันมันมันออกมาแล้วพี่มันออกมาแล้วเนี่ยตัวเดียวเลย
ได้ได้ได้
ฟ้ามือลงแล้วฟ้า
พอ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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พอแล้ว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 เพื่อนมันถามกูใหญ่แล้วพอแล้วพอแล้ว
รอต้องรวมเพื่อนพี่รอรวมเพื่อนตรงจุด
รวมก่อนพี่รวมก่อนรวมก่อนพี่
เอ่อมาจีโทนี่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 เอ้ยในวอลมาจีโทนี่ให้หมดมาให้หมดเร็วๆมาให้หมดมาให้หมดเร็วๆต้องไฟแล้วเร็ว
โคตรไกลเลยว่ะค่ายทหาร
ยำเรื่องยำเรื่องจีดำ
ๆบิลลี่ถ้าบิลลี่สวนจากค่ายทหารมาบิลลี่น่าจะเข้าหลังมันพอดีนะพี่บอกก่อนเอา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 ระยะใกล้ๆถึงแล้วบอกพี่จะสั่งน้องชนไฟ กว่านี้ไปกว่านี้ไปกว่านี้ชนกลุ่มใหญ่ชนกลุ่มใหญ่มันชนกลุ่มใหญ่มันชนกลุ่มใหญ่มันต้องตอนนี้ต้องตอนนี้ชนกลุ่มใหญ่มัน
ไปเลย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 
เออมันต้องชนเลยบอลเลอร์ไปไกลเอาเลย ชนชนแซมแซมดูจังหวะดีนะแซมแซม ตามบอกแซมด้วยดูจังหวะดี
ตามอยู่ผม
เอามันหล่นเยอะๆเอามันหล่นเยอะ
ไม่ร่วงร่วงร่วง
พี่เฉินล่น
ร่วงแล้วร่วงแล้ว
พี เอ็ม พี เอ็ม พี ดูซ้ายล่างมองแม
อี เอ็ม พี อี เอ็ม พี อี เอ็ม พี เพื่อน อี เอ็ม พี อี เอ็ม พี อี เอ็ม พี ระวัง อี เอ็ม พี ระวัง อี เอ็ม พี เข้าหลังไฟลองมีเข้าหลังไฟมีเข้าหลังไฟมีเข้าหลังไฟ
ไม่ให้ผมให้ผมปิดหลังไฟบ้างหรือจะเล่นหรือจะเล่นรถ
กลายเป็นหลังไฟกลายเป็นหลังไฟ
ล่วงหลังไฟล่วงหนึ่ง
ผมผมโดนหลังไฟมันเยอะนะผมสวนมันมา
บนเขาบนเขาบนเขาเนี่ยบนเขาเนี่ยบนเขาเนี่ย
เฮ้ยมีบนเขา
ปิดหลังไฟให้เดี๋ยวปิดจังหวะสองให้เล่นบนรถไปก่อน
เฮ้ยมีหลังบ้านเรา
วางมันวาง อี พี
มีหลังบ้านเรา
ต้องเหยียบศพ
พี่ฟังพี่ฟังพี่ฟัง
พี่เฉินต้อง
มาดิมาดิ
ขึ้นรถ
พี่ผมต้องลงรถผมต้องลงไม่ได้
มันมันอยู่ขวา บนเขาเห็นไหม
ตายปืนตายหลังไฟเราหลังไฟเรา
ไอ้มีวนหลังไฟเรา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 
ฟรีไอ้หลังไฟเราฟรีตัวเดียวตัวเดียว
ไปเลย
ตาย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 
ไปไป
ไปไปไป
ไอ้ศพศพศพไอ้ศพเราได้มันมาเยอะหลังไฟเราเต็มเลย ไอ้ไอ้เตะฆ่าเตะฆ่ากลับมาคุ้มเตะฆ่ากลับมาคุ้ม
มากหมงมากหมงมาก
วนอยู่กลับมาคุ้ม
ชุบไป
ทำให้
ยิงให้หน่อยครับพี่
ยิงหน่อยยิงหน่อย
อุ้มออกมาอุ้มออกมาน้องอุ้มออกมาอุ้มออกมาฮัลโหลตรงกูตรงกูตรงกู
เขาจะเอาศพพี่เขาเข้าไปเขาไปกลับมาหน่อยเขาเอาศพ
มามาเคลียร์ในไฟก่อนในไฟเมื่อตายเยอะเร็วๆกลับมาตรงกลางก่อนอย่าวนเขากลับมาตรงกลาง
หลังเข้าเพื่อน
มึงดูเพื่อน
ไปเอาไปเอาต่อให้พี่หน่อยเอาไปเฮ้ยปิดโดนชุบปิดโดนชุบ
แล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
พี่เฉินปืนปืนซ้ายฟรีนะพี่ปืนซ้ายฟรี
ลบอีกลบอีก
ชุบโยชุบโยขวาทิศขวา
มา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 
เดินเดียวนิดพี่ไม่ต้องรีบ
เขาหลังเรามันมี จี ที บี นะพี่
บ้านบ้านเขาเยอะมากนะ
พี่เฉินดิเอาพี่เฉินมาดิสวยเอาพี่เฉินมายุบ
ทีดีบีลูก
เนี่ยชุบเพื่อนเลยชุบเพื่อน
ตายตาย
มึงดันขึ้นมาไฟกลางดันขึ้นมาเฮ้ยดันขึ้นไปดิ
สวยยิงหน่อยหลังไฟหลัง
พี่ลีพี่ลีขับหน่อยพี่ลีพี่ลีสวย
สวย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 
ล็อกตรงนี้ไว้ล็อกตรงนี้ไว้ล็อกตรงนี้ไว้พี่พี่เปลี่ยนอาวุธ
ฆ่าตัวนี้ก่อนตัวนี้ฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยฆ่าหน่อย
เปลี่ยนอาวุธอยู่เปลี่ยนอาวุธอยู่ ตายตายตายเฮ้ยไม่ตาย
โดนกักเยอะมาก
เปลี่ยนมาเชพี่ผมเปลี่ยนมาเชผมเปลี่ยนมาเชเปลี่ยนมาเชเฮ้ยระวังเอาเพื่อนชุบหน่อย
เปลี่ยนมีดกูพูดแล้วเปลี่ยนมีดตำรวจเปลี่ยนมีดดันขึ้นไป
เพื่อนเพื่อน
เปลี่ยนมีดดันขึ้นไปเปลี่ยนมีดดันขึ้นไปมึงเล่นชิวเลยมึงเล่นชิวเลยมึงเล่นชิวเลยมึงเปลี่ยนมีดดันขึ้นไปเปลี่ยนมีดดันขึ้นไปมึงชูเพื่อนมึงเห็นเพื่อนนอน
มาอยู่มาเอาดิเอาดิเอาดิกูเล่นให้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 
เล่นกับพี่เล่นกับพี่
พี่มันชุบมันชุบมันชุบทำให้ทำให้ทำให้
ทำไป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 
เฮ้ยพี่
ลมนะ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 
ไม่มุมไม่มุมไม่ไปชุบเลยไอ้ไอ้ยันเพื่อนถอยด้วย
ไม่พี่เพื่อนโดนกักต้องทะลุมา
ใช่เพื่อนโดนกักพี่เพื่อนโดนกัก
เพื่อนเราหายไปไหนหมดวะ
โดนกักอยู่ฝั่งนู้นพี่
โอ้ไม่มีคนทะลุมาพี่ไม่มีคนทะลุมาผมอยู่หลังบ้านมันตอนเนี้ย
ไม่มีรถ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 
โดนนะโดนนะโดนนะ
โดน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 
โดนโดน
ใจเย็นนะใจเย็นมาใจเย็นใจเย็นมาร์ค
ผมเอาศพไก่
เอ่อ
มาเชแดงมาเชแดงขอ
ถือมาเชไว้สามคนเลย
ศพมา
เออ
พี่ถือปืนนะพี่ถือปืนนะ
เออพี่ถือปืนให้พี่ถือปืนให้พี่ถือปืนให้พี่ไม่สับพี่ไม่สับพี่ถือปืนให้
มันเกิดตรงไหนถ้ามันเกิดฟรีผมว่าผมรอ
ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ยืนเลย
ตรงนั้นเลย
ตรงนี้ตรงนี้ยืนเลยตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
ผมถือปากหลังพี่เผื่อเผื่อเผื่อ
อ่าโอเคโอเคโอเคอ่ะที่เหลือที่เหลือถือมาเชไว้ถือมาเชไว้หมดเลยก๊อตถือด้วยอ่ะทีนี้ฟังมาร์ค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 ห่อห่อหนึ่งศพห่อหนึ่งศพห่อหนึ่งศพ
แล้วนะห่อแล้วนะ
ห่อมาห่อห่อเลยครับห่อห่อมาห่อมา
ไปสับสับกัน
ลูเบิร์ดเลยลูเบิร์ดเลย
ไม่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 ต้องไม่ต้องยิงพี่จังหวะถ้าสมมติถ้าไม่เยอะมาร์คใจเย็นนะฆ่าตัวนี้อยู่
นะครับศพหมดแล้ว
เอามาร์ค
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบสวย
ตาย
อ่ะมาร์คฟัง
มาร์ค
มาร์คทีนี้ทีนี้ส่งคนมาเอาศพส่งคนมาเอาไอ้
วางไปวางไว้ตรงตรงห้องโถงไว้วางตรงห้องโถงวางตรงห้องโถง
พี่พี่แค่เอาวิญญาณขึ้นห้องนอนมันก็ได้แล้วป่ะพี่ไม่ไม่ต้องไปไกล
อ่ะมาร์คเตรียมตัวห่อครับมาร์คห่อครับห่อ
แล้วพี่ห่อไปแล้วห่อไปแล้ว
พี่แวน ในบ้านมันได้ศพรอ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 ค่อยค่อยมาเอาศพวิญญาณไปพี่หน่อยเรากำลังเทศพวิญญาณไปเรื่อย
เอาไปแล้วครับ
อ่ามาร์คมาร์คห่อต่อครับห่อต่อห่อต่อ
ตอนนะพี่ต้องให้เพื่อนเอามาให้อีกนะ
โอเคเออดิเพื่อนเราเอาศพวิญญาณไปเพื่อนเรา
ยังไม่ตัวเลย
บอกแล้วโทนี่มันทำคนเดียวใช่ไหมห่อต่อมาห่อต่อ
ยังไม่ยังไม่ตัวเลยยังไม่ตัวเลย
มาเที่ยวศพนะ
เล่นไปเล่นไป
เฮ้ยไอไอพวกไอพวกที่ขับรถมึงเอามึงไล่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 เลยไล่เลยไล่เลยแต่เอาศพวิญญาณไปด้วย
เฮ้ยพี่จริงๆไม่ต้องยิงนะถือมาเชรอ
นะพี่ไม่ยิงนะ
เออไม่ต้องยิง
นะไอพวกมาเชร
รอพอ
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ยิงนะเออเออไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง
รอหน้าบ้านใช่ไหม
ต่อเลยค่ะต่อเลย
เกียร์เกียร์ส่งให้น้องให้น้องไปรอ
นี่นี่เอาไป
เอ้าต่อพี่ต่อต่อ
เฮ้ยที่บ้านอยู่กันเยอะป่ะนอกจากมาร์กอะ
มาร์คมาร์คห่อต่อครับ
ไปไปไปฮัลโหลเอาไปเอาไป
ได้พี่
ใครอยู่บ้านดูไว้ที่ว่ามึงแวะๆมาเอาศพไปด้วย
มามา
ศพมันมาเรื่อย
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดผมพูดต่อให้มาร์คห่อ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 พี่ผม
ใครไปพิมพ์นักแชทใครไปพิมพ์นักแชทใครไปพิมพ์นักแชทบอกคู่ตัวเองด้วย
พิมพ์ดักแชทด้วยว่าว่าว่าไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็บอกคู่ตัวเองไว้หน่อย แล้วมีวอลหรือเปล่าด้วยนะย้ำไว้ด้วยว่าตัวเองมีวอลหรือเปล่า
เฮ้ย
พี่
ใครพิมพ์ใครพิมพ์ทวิตอะ
ไอ้เหี้ยมันพิมพ์ทวิตได้ไงวะ
ชิวชิวไม่คิดอะไรชิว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 ไม่คิดอะไร
ส่งไปในโทรศัพท์ได้ปะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ไม่น่าได้แล้วนะพี่
พี่บอกว่าครบห้าสิบคนเลย
ไอ้เหี้ยเหลือได้ไงวะมึงนับคนศพใหม่ดิกูว่าไม่ใช่แล้วอะไรของมึงเนี่ย
เนี่ยพี่ที่ผมบอกว่ามันคุยโทรศัพท์อ่ะไอ้มันคุยวออ่ะ
เฮ้ยใหม่ดิเกียร์เช็คใหม่ดิพี่ว่าไม่ใช่แล้วพี่ว่าเหลือ
เพราะบางทีบางทีตบโยนแล้วมันมันบางคนมองไม่เห็นด้วยนะพี่บางคนมองเห็นบางคนมองไม่เห็น
เออสายตาเกียร์กันเดี๋ยวเอาสายตาเกียร์คนเดียวเลย
นี่นี่ผมนี่ผมนี่ผมนี่
สองสามสี่ห้า
วิ่งมามาตอนพี่วิ่งมาถึงหน้าประตูบ้านเราปุ๊บแล้วตบพี่หายคามือเลยเว้ย
สี่ห้าครบ
เจ็ด
จะให้เลสมองเห็น
สองสามสี่ห้าครบแปดสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าไปตีเราไปตีเราเอาศพเทวดามาใช่ปะสามห้าห้าสิบไอ้ห้าสิบคนเลย
กี่คนเนี่ย
ไอ้ห้าสิบไอ้เหี้ยนั่นใครวะ
ใช่ไหมเนี่ย
มีกี่คนเนี่ยก็กูเห็น
ไม่ใช่แล้วกูว่ามีงานนะเนี่ยกูมีงาน
กูกูมีงานแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่ห้าสิบแล้วไอ้เหี้ย
สิบได้ไงวะ
กูว่ากูเจอวางงานแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่ห้าสิบแล้วเนี่ยเกินเนี่ย
อุ้ย
พี่สรุปเอาไงจะกลับบ้านก่อนเหรอ
พี่อ่ะ
ครับ
โคตรแน่นเลยสัตว์
สิบนาที น่าจะซ่อมไฟได้อีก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 